ราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับพี่ตุ๋ยด้วยครับพี่ตุ๋ยนะฮะหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้รับใช้กันอีกนะครับขอบคุณสำหรับ เจ้าของบริษัทด้วย โอ้ อยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังฝากใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมนั้นได้ ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยทาน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วงดนตรีลูกทุ่ง เอ็มมิวสิคซาวด์ บริการดนตรีเวทีแสงสีเสียงครบวงจรมีเวทีเครื่องเสียงเครื่องไฟให้เช่ารับแสดงดนตรีในงานพิธีต่างๆและงานเลี้ยงสังสรรค์ทั่วไป มีทั้งวงเล็กวงใหญ่พร้อมแดนเซอร์โคโยตี้ล้นเวทีด้วยระบบแสงสีเสียงมาตรฐานระดับมืออาชีพติดต่อได้ที่บ้านเอื้ออาทรเสมาฟ้าครามลำลูกกาคลองสองหรือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง อย่าลืมมีงานครั้งใดเรียกใช้ทีมงาน เอ็ม Music Sound เครื่องเสียงดีดนตรีเด่นเน้นคุณภาพรับประกันความมันโดยเอ็มน้อยปทุมราชราชราช